ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่เก้านะครับกับ อี พี นี้นะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื้อหาของงานจะเป็นยังไงนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับก็สำหรับเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเจอหน้าผมมาจนถึงตรงนี้ได้นะครับก็คงจะรู้แล้วนะครับผมเองนะครับเต้ครับผมก็ไม่ได้เจอกันมาก็แค่เดือนเดียวเองนะครับก็ถือว่านานเอาเรื่องแล้วนะครับสำหรับผมสำหรับเดือนนี้นะครับเนื้อหางานเนี่ยของผมเนี่ยก็จะหลักๆก็จะเป็นสมุดคู่เดิมครับสมุดคู่เดิมสำหรับเนื้อหางานนะครับของเดือนนี้นะครับสำหรับงานแรกนะครับผมก็จะเป็นตัดคลิปนะครับตัวของอบรม เอ ไอ เอ็ม แอล นะครับที่มีโอกาสได้ไปอบรมของเดือนที่แล้วไปนะครับก็มาตัดคลิปให้มันเป็นคลิปสอนนะครับของบทที่เรายังไม่ได้ทำนะครับต่อจากบทที่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นบทที่สองกับบทที่สามนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีตัดคลิปเป็นบรรยากาศที่ผมได้ไปอบรมมานะครับทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนด้วยนะครับโดยรวมๆอีกอย่างของงานของผมในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเดือนแล้วเหมือนเดิมนะครับก็จะมีทั้งทำบัญชีเอ่ยนะครับทำตัวของรูปคอลลาจเอ่ยแล้วก็ทำตัวของอัปเดตชั่วโมงนักเรียนเอ่ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะได้เพิ่มมาของเดือนนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นหนึ่งครับทำลูกเล่มกล้องจับคนวิ่งนะครับโปรเจกต์ Raspberry Pi ที่เราคิดถึงกันเองนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้กลับไปทำตัวของลูกเล่มเพื่อส่งให้ทางฝั่งของโรงเรียนเขาแล้วนะครับผมแล้วก็สองนะครับก็จะเป็น train พี่ที่มาฝึกงานใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น train เนื้อหาของงานหลักๆในตัวของบริษัทนี้นะครับแล้วก็เป็นงานหลักๆที่พี่เขาต้องทำของแต่ละสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็มีถ่ายรูปอีเวนต์คลาสสอนนะครับของที่นี่นะครับแล้วก็มีตัวของอัปเดตอีเวนต์ที่กำลังจะถึงในเร็วๆนี้รวมถึงงานอีกงานหนึ่งที่มาแบบใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับก็คืองานเขียนเว็บไซต์นะครับก็เป็นเว็บไซต์แพลตฟอร์มที่เอาไว้โปรโมทการแข่งขันของเรานะครับที่ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับงานหลักๆที่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการลงโพสต์ต่างๆนะครับที่ได้ไปเวิร์กช็อปหรือเป็นโพสต์อีเวนต์ต่างๆนะครับของทางบริษัทเรานะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นทำตัวของสไลด์แข่งขันนะครับ Northern Robotics นะครับ ก็อย่าลืมติดตามการแข่งขันนี้ด้วยนะครับว่าผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็หลายๆคนอาจจะชอบนะครับกับการแข่งขันนี้นะครับก็สำหรับต่อมาก็ปิดท้ายด้วยงานย่อยนะครับแต่ก็เป็นงานหลักของผมเหมือนกันก็คืองานที่จะต้องไปออกบูธที่สารพีนะครับก็ออกบูธจะแสดงอุปกรณ์เป็นเทศกาลของโรงเรียนครับซึ่งเราก็ได้ไปเข้าร่วมนะครับแล้วก็สองก็จะเป็นอบรมที่เดป้านะครับก็เหมือนเดิมครับแต่รอบนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับแล้ว ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นได้มีโอกาสเนี่ยได้ไปสอนโค้ดให้กับน้องที่เข้ามาเรียนภายในบริษัทของเรานะครับ รวมถึงก็เป็นงานยิบย่อยที่ทำตลอดทุกเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นทำคอรัสแล้วก็อัปเดตชั่วโมงเรียนให้กับน้องๆที่เข้ามาเรียนให้กับบริษัทของเรานั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งที่ได้นะครับจากเดือนนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับที่ได้ไปอบรมมานะครับ รวมถึงก็มีตัดคลิปนะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าการตัดคลิปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเหมือนช่วงเดือนแรกๆแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมชำนาญขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงการทำกราฟิกที่ใช้สำหรับการออกแบบโปรโมทอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมชำนาญขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับใดๆเลยคือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูกันอีกทีก็เป็นเดือนธันวานะครับสำหรับเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ก็ติดตามผลงานของผมเดือนธันวาได้ครับใกล้จะจบละอีกนิดเดียวนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนถึงเดือนที่สิบนี้นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับขอบคุณครับ
Shimmy, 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 shimmy.